อร่อยแบบต้นตำรับต้นตำรับนั่นมาตั้งแต่ผมเด็กๆอ่ะ
อร่อยอร่อย อร่อยอร่อย
อันนี้ผมยกนิ้วให้คุณเลย
ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้าน Manito Pizza รามคำแหง สิบแปด แขวงหัวหมากเขตบางกะปิกรุงเทพมหานคร เป็นร้านอาหารอิตาเลียนและไทยฟิวชั่นที่รวมไว้ในที่เดียว เมนู signature ที่ต้องลองคือพิซซ่าต้มยำกุ้ง แป้งบางกรอบหอมเครื่องต้มยำจัดจ้านแบบไทยแท้ แต่เดี๋ยวก่อน วันนี้คุณเอและคุณนิรุตจะพาคุณผู้ชมไปเข้าครัวแล้วล้วงสูตรเด็ดความอร่อยของเมนูข้าวซอยในฉบับเชฟเบิร์ตเชฟผู้มากฝีมือของทางร้านที่นำเอาเส้นพาสต้ามาแทนเส้นหมี่มาดูกันว่ารสชาติจะเข้ากันได้ไหมไปดูกันเลย
คุณผู้ชมเราอยู่ที่ร้านอาหารอิตาลีนี่แต่ใจใจคอยังไม่ทักกันเลยใช่ไหมเนี่ย พี่เชฟเบิร์ตวันนี้เรานัดกันว่าเราจะทำข้าวซอย
ครับ
ตกลงเส้นคุณใช้เส้นสปาเกตตี้หรือเปล่า
ใช่ครับ
นั่นไง เดาเพิ่งจะถูกผลเนี่ย ชีวิตของชายหนุ่ม
อ๋อเราเอาเส้น
ใช้เส้นสปาเกตตี้ที่เขาทำเอง
เราเอาเส้นที่ปกติอิตาเลียนเขาผัดเขาอะไรแบบนี้หรือก็ต้มมีใส่ในซุปบ้างนะฮะเส้นพาสต้าเลยคุณผู้ชมฮะ
ใช่ อ่า
มาใส่
ใช่
โอ
ใช่
้
นี่เส้นพาสต้าก็ทำเอง
พี่เชฟเบิร์ต อันนี้เหรอ
ใช่ครับ
นี่ไง
พี่ทำเส้นเองด้วยใช่ไหมฮะโอ
นี่ไงดูแล้วน่ากินมากเลย
ใช่ครับ
้
นำเอาแป้งที่พักไว้ สิบห้า นาทีมานวด หลังจากนั้นนำมารีดบนเครื่องรีดแป้ง ทำแบบนี้ซ้ำๆกัน สามถึงสี่ รอบจนได้ความหนาของเส้นตามที่ต้องการ พอได้เส้นแล้วก็นำไปคลุกแป้งอีกทีเสร็จแล้วนำไปลวกในน้ำร้อนให้สุกพอประมาณนำเส้นมาน็อกด้วยน้ำสุดท้ายก็ใส่น้ำมันมะกอกลงไปเล็กน้อยเพื่อไม่ให้เส้นติดกันและเป็นการเพิ่มกลิ่นหอมของเส้นอีกด้วย
ครั้งหนึ่งจำนวนเท่าไหร่
นวดเยอะไหมฮะนวดนวดแป้งที
อืม
ประมาณหกร้อยกรัมครับ
อ๋อ
หกร้อยกรัม
ต่อวันทำไว้
อ่าต่อวันใช่ครับหกร้อยกรัมพอเราเอาไปลวกก็เส้นเขาก็จะขยายขึ้นมาเป็นโลสองครับ
อ๋อครึ่งหนึ่งเลยผมกับพี่เอ๋กินกันคนละครึ่งโลแล้วนะวันนี้ไม่ถึงเหรอ
เป็นโลสอง หิวหิวมีคนหิวมีคนหิวหิวเหมือนกันคุณผู้ชมหิวไหมดูเลยมามาคุณผู้ชม
ไม่ถึงเหรอ ไม่ถึงเหรอ อ่านี่ เราเริ่มทำกันเลยดีกว่าไหมพี่เบิร์ต
จุดจุดไฟก่อนปุ๊บ
ไปก่อนครับผม
น้ำมัน
น้ำมันครับ
น้ำมัน
น้ำมันเราใช้น้ำมันพืชหรืออะไรครับหรือน้ำมันมะกอกหรืออะไรครับ
น้ำมันถั่วเหลืองครับ
น้ำมันถั่วเหลืองโอเค
น้ำมันถั่วเหลืองนะฮะไม่ได้ใส่เยอะเลย
แล้วช้อนโต๊ะหนึ่งไม่ถึงดีด้วยเครื่องแกงเลย
ครับ แล้วก็ผัดเครื่องแกงตามสูตร
ครับ
น้ำซุปนี่ทำมาจากอะไรครับ
อ่าน้ำสต๊อกผักครับ
ผักอะไร
เป็น celery ครับ
แครอทไม่มี
แครอทก็มีครับ
แล้วนั่น
อ๋อผักรวมผักรวม
เป็นสต๊อกผักรวม
โอ้เริ่มหอมเริ่มหอมเออ
เดี๋ยวผมจะใส่ไก่ลงไปนะครับ
ทีนี้อ่าอ่า
อันนี้คือกระบวนการทำให้เขา
ให้หอมอีกที
ก่อนลง
ให้ก็มีเกรียมๆไม่ไหม้
อ่า ใส่น้ำซุปเลย
น้ำสต๊อกนิดนึงครับเลี้ยงเลี้ยง
หนึ่งหนึ่งถ้วยฮะอ๋อใส่พอให้เขาเข้าไปละลายครับ
ใช่ครับ
นี่ทำไงใส่ซุป
อ่าทีนี้ใส่กะทิครับ
อ๋อใส่ไปหน่อยนึง
ใช่ครับ
ยังไม่หมดใช่ไหม
ยังครับยัง
อ๋อย
แต่ว่าตอนที่ใส่ซุปแล้วจะโรยหัวอีกที
ก็ใส่กะทิเพิ่ม
อ่าหัวกะทิ
ใส่แล้ว
ลงไปหน่อยครับ
ที่เหลืออีกนิดนึง
แล้วเดี๋ยวน้ำซุปจะใส่
ใส่ลงไปคุณผู้ชมหอมมาก กลิ่นหอมมากก็มีความเป็นแกงกะหรี่เรานะครับคุณผู้ชมฮะกะหรี่ที่เหลืองสีเหลืองๆแต่ว่านี้ก็จะมีสีแดงเพิ่มขึ้นไปอีก
น้ำปลาน้ำตาลคุณจะใส่ตอนไหน
ใส่ตอนที่กะทิ
หน่อยหนึ่ง
แตกตัว
เริ่มแตกตัวแล้วใส่น้ำสต๊อกครับ
อือฮึ
อ๋อ
อืม
แล้วเติมน้ำ สต๊อกผัก
น้ำสต๊อก สต๊อกผัก
ก็ผักนี่เริ่มแดงแล้ว
นะฮะ ครับ
เมื่อกี้จะบอกเอ๊ะทำไมสีเขาไม่แดงแดงละ
สีสวยมากนะฮะเป็น
อืม
สีแดงอมเหลืองส้มๆนะฮะคลาสสิกมากโอ้โหเวลาฉาบไก่นะคุณผู้ชมดูดีมากทีเดียว
เตรียมเผา
จะเติมน้ำตาลก่อนตามด้วยน้ำปลาครับ
น้ำปลา โอ้ดูดีใช้เวลา
อ่าแต่จากนี้ก็ ใช้เวลาประมาณ
สี่สิบนาที
สี่สิบนาทีครับ
ครับเป็นไรผมรอโอเคพี่ตุ๋นไปเลยเดี๋ยวผมมา
พี่ตุนไปเดี๋ยวเรามา
ฮะ ครับ
เราไปหาพิซซ่ากินก่อนดีกว่า
ครับ
เฮ้ย
เราจัดรอเลยเนี่ยคุณผู้ชมฮะ
นี่มีซอฟ ว่าจะอุ้ย
สี่ สี่สิบนาทีผ่านไปโอ้โห
มาแล้วครับ
อันนี้เป็นข้าวซอยหรือว่านี่เป็น
ข้าวซอยไปทอด
หรือว่าเป็น
ไม่ใช่ครับเป็นเส้นเฟตตูชินี่
อ่าเฟตตูชินี่
เฟตทูชินี่ไปทอด
ใช่ครับ
อ่า
นะครับไม่ได้เอาตัวข้าวซอยนะ โอ้
ให้ไม่มากให้นิดเดียวอย่าร้องสิ
โอ้ อ่ากำลังพอแล้ว แล้วก็คลุกนะไก่ยุ่ยพอดีเลยอ่ะตัวน่องนะครับ
สี่สิบนาทีมันควรจะยุ่ยนะ
ใช่เรายืนรอกันสี่สิบนาที ชิมเอาอิ่มเลยคุณผู้ชม
แกงข้าวอร่อยมากอร่อยแบบต้นตำรับต้นตำรับนั่นมาตั้งแต่ผมเด็กๆอ่ะ
อร่อยอร่อย อร่อยอร่อย
อันนี้ผมยกนิ้วให้คุณเลย
เมื่อก่อนนะผมอยากทานข้าวซอยเนี่ยต้องนั่งเครื่องบินไปเชียงใหม่มีโอกาสเนื่องจากเราทำธุรกิจท่องเที่ยวนะพาทัวร์ไปบ้างไปเที่ยวเองบ้างไป survey หลายๆที่นะฮะไปกับลีลาวดีฮอลิเดย์ไปกับ Image Holiday หรือว่าไปกับ อิลิท Holiday ไปเชียงใหม่ปุ๊บมีโอกาสผมจะแจ้นขับรถไปร้านข้าวซอยชื่อดังหลายๆร้านที่อยู่ในเชียงใหม่เราก็จะได้รสชาติเนี้ยรสชาตินี้เลยคุณผู้ชม
ใช่
เขาทำข้าวซอยได้ออกมาครบเครื่องมากไก่นุ่มพอดีเครื่องแกงหอมอย่างที่คุณนิรุตบอกทีมงานติดต่อมาบอกว่าเราจะมาถ่ายข้าวซอยแต่ว่าทำเส้นอิตาลีอะไรก็ไม่รู้ผมว่าเดี๋ยวเจอคุณนิรุตแน่เลยออกมาไม่อร่อยแน่ แต่แต่ดันอร่อย
มาตรฐานรามคำแหงสิบแปด
นี่
มานิโต้เข้าซอยมาหน่อยเดียว
ฮะ
อร่อยแน่
อร่อยแน่นอนคุณผู้ชมครับคุณผู้ชมนี่คือ รอบจานรอบโลกช่วงรอบครัวนี่ช่วงสุดท้ายช่วงนี้จะเป็นช่วงของการเอายอดฝีมือมาทำอาหารคุณผู้ชมชอบตรงไหนเห็นเคล็ดลับอะไรนะฮะหรือว่าเราถามเคล็ดลับไม่หมดคุณนิรุตสอบให้ไม่เรียบร้อยโน้ตมาบอกเราได้นะครับรอบจานรอบโลกในแฟนเพจก็ได้คุณผู้ชมนะบอกเราได้เลยและนี่คือช่วงสุดท้ายคุณผู้ชมสัปดาห์หน้าไปไหนกันอย่าลืมติดตามชมรอบจานรอบโลกวันนี้ผมเอ๋
รอบครัว
ณัฐพงษ์คุณนิรุตศิริจรรยาแล้วก็เชฟเบิร์ตเราสามคนลาไปก่อนครับคุณผู้ชมครับสวัสดีครับ
อ้าว อ้าว อ้าว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่เชฟขอบคุณ
พี่เบิร์ตขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ
มากครับ
สุดยอดเลย